ครับพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งเห็ดหนังไก่ อืมอันนี้อ่อนๆอยู่นี่ อืม บ่ได้ย่างเข้ามาในป่านี่จักเที่ยเนาะ ก็สิลองเก็บเอาจักหน้อยพี่น้องจ้ะ อืม เก็บเอาจักหน้อย พี่น้องหมุนเข้ามาพอพุ่นนะงามคักงามแน่ แต่ว่าก็อันสิเอาไปต้มซุปพี่น้องไปถ้าไปต้มซุปแล้ว เอาไว้ทาน ไปพึ่งไว้ยามเฮาสิซุปก็ซุปได้ซุปก็จังเห็ดกระด้างเลยพี่น้องจ้ะ งามคักงามเนี่ยก็สิปาดเอาแต่พ่อว่า อ่อนๆเนาะพี่น้อง อ่ะ นี่ ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ นี่เขาก็ไปปาดเอาตรงนี้ออกก็ได้นี่พี่น้องนี่ปาดจังสิเนาะนี่ ก็บ่ได้แก่ได้จ้ะนี่ นี่ อันปาดออกจังสินี่ นี่ เอาไปพึ่งไว้แต่ซุปย่ามบ่มีพี่น้องอือ เอาไปปั่นหมูกินพร้อมอือ ปาดเอาแต่บง อ่อนๆเนาะพี่น้องจ้าพะนะ มันหมานอีกแล้วพี่น้องจ้า ที่จริงเพิ่นก็สิเบิดนาเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องอือ อือ ก็สิเบิดนาเพิ่นแล้ว กองไว้ แบกใส่เป้เมียละมื้อนี้พี่น้องจ้า ไปแจกหมู่กินพร้อม อืม เขาก็ตัดตรงแก่นี่เพิ่นออกเนาะนี่ เอาจังสีก็ได้นี่ อืม ตัวเดียวกินบ่เบิดพี่น้อง โอ้ต้นซ้อนมาพี่น้องจ้ะ งามคักงามแน่เนาะ บ่ได้มาพอตอนเพิ่นอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาเลาะเนาะเลาะแต่ นี่อืม อืม ตัดเอาอ่อนๆเพิ่นเอา อันแก่ๆเขาก็เอาออกสิ อืม เม็ดซี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะตัดเอาโลด อันใดกินได้เขาก็เอาอันใดกินบ่ได้เขาก็บ่เอา อืม อืม งามงามอยู่เนาะพี่น้อง เงานี่งามคักเนี่ยเงานี่ อืมเอานี่พี่น้องจ้ะ ซ่อนน้ำบ่จ้ะ โอ้ยงามโพดงามโพอีพ่ออีแม่ข่อย กินเบิดอันหมู่บ้านก็บ่เบิดพี่น้องจ้า แก่แล้วเพิ่นบ่นิยมกินกันก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่าคันมันบ่มีเฮาก็ไปต้มซุปได้พี่น้องจ้ามันเบิดหนาเพิ่นแล้วอ่อนๆน่ะหาบ่เห็นแล้วมันมีแต่เพิ่นสิ เพิ่นสิสลาเบิดแล้วจ้ะ อืม พุ่น เพิ่นสิสลาเบิดแล้ว เอาหนึง ข้อยสิเอาเบิดนี่ล่ะพี่น้องข้อยก็ไปแจกหมู่กิน หมู่ก็เคยกินนำข้อยข้อยก็สิเอาไปให้เพิ่นกินนำ นี่อ่อนอ่อนพี่น้องแกงได้เลยเนี่ย ไปผัด อ่อนอยู่นี่ ปล่อยเพิ่นซะอิหยังกัดเพิ่น ได้หลายเติบพี่น้องจ้ะ ก็สิตัดอันแก่ๆออกอัน เมียบ้านพี่น้องมาที่นี่ ตัดอันแก่ๆออกแล้วก็สิ เอาอันอ่อนๆเพิ่นเนาะ พุ่นน่ะป่าพี่น้องเพิ่นมาลักออกอยู่ในป่าเนาะ ในป่าพุ่นน่ะ ตายสุเบิ่งจ้ะ มาลักออกอยู่ในป่าในตอนี่วะนี่แหม ตัดแล้วก็สิหาย่างว่าน้องหามึงเห็ดน้ำไหมจ้ะพี่น้องจ้ะตัดก่อนเด้อจ้ะ เห็ดนาแหละ นาแหละ มีสามสี่ดอก สวยงาม สวยงามมาก สองดอก กินแซ่บ มาแหละ มาแล้วพี่น้องจ้ะ หมุนเข้ามาค่ะเห็นเติ้ลท่านก็ เลียทากิน ดอก หน้าแร่ ดอกนึง โอ้ย เหยียบมุนอุ้ยปุ้ยแล้วหุ่น บ่เห็นอือ มาแล้ว เดี๋ยวอีหยังกัด เดี๋ยวเดี๋ยว มือหนึ่งกะ อืม อืม เก็บทุกเห็ดที่กินได้พี่น้อง อืม เก็บทุกเห็ดที่กินได้ หมดแล้วมั้ง แต่ปู แล้วเพิ่นว่ากินได้อยู่บ่สั่นกินได้อยู่เด้อพี่น้องจ้าบ่เบี้ยจ้ะ อืมกินได้ เห็ดตะปูกินได้อยู่จ้ะเอ้า พอสามดอก เพิ่นหัวแตะสิออกซอแซเนาะ เห็ดตาปูฝรั่ง <laughs> ดอกนึง อันเก็บเห็ดจนจนว่าได้เกือบคลิปพี่น้องจ้าขอยสิเว้าสู่ฟัง ข่อยก็ จักว่าคิดอีหยังเนาะ ข่อยสิเว้าความ ลืมสู่ฟัง จนว่าจบสิจบคลิป ข่อยเราบ่ได้เปิดกล้องพี่น้องจ้า อืม จนว่าสิจบคลิปกล้องก็บ่ได้เปิดแหม โอ้ยจะแม่นปวงคักหั่นดอก เสียดายหาหยังวะเสียดาย อืม เก็บจนว่าอัน สิจบคลิป อีกบ่ นี่ บ่ถึงสองนาทีจอยก็จบคลิปแล้วพี่น้องแล้วมาเบิ่งเอาเจ้าของบ่เปิดกล้องพะนะ เงืดหลาย แม่นบ่หั่นพี่น้องจ้ะ อือบ่แม่น อือหมุนเบิ่งนำกันนำหมู่นี่แหละพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ดอก อือแม่น อือเอา อือ เอาได้ดอกเดียว เห็ดอันนี้ก็ปิ้งป่นแซ่บๆเด้อพี่น้องนี่ก็ได้นี่ เขาบ่ได้เอาหนังสือมาพี่น้องจ้า สิว่าเมลี่พาเก็บเห็ดไตเบี้ยคันผู้ใดบ่มั่นใจก็อย่าเก็บนำเด้อ เคยเก็บเคยกินเด้อจ้าจังเก็บนี่ อือ บ่ได้เอาหนังสือมาเปิดให้ พี่น้องเบิ่งนำเนาะ อือ เทิงขอยละว่าหนังสือนะว่าก็เว้าเนาะพี่พี่น้องเล่มใหญ่นักหนักพายมันเข้าป่าข้อยก็เลยบ่อยากเอามาเพราะปานใดจ้ะ แต่ข้อยก็รู้ว่าเห็ดทุกเห็ดที่ข้อยเก็บนี่มีแต่เห็ดกินได้เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดตายเบี้ยบ่เก็บเด้อ อือ อืม ปิ้งป่นแซ่บพี่น้องแซ่บไผแซ่บมันเนาะของมักมักไผมักมัน เห็ดอีหยังดอกดำๆนี่ โอ้เห็ดอัน ล่มอืม อืม นี่ โอ้ยคือจังลมมาคือจังฝนสิตกแท้อีแม่ข่อยบาดที่นี่ มืดเขามืดเขาแล้วบาดที่นี่ เออ นี่ ลมมาแล้ว ปาดเห็ดอีหยังล่ะพี่น้องเห็ดถ่าน ปาดที่ทงที่ทัง พ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะแม่นเบิดก็สิตั้งกล้องเก็บเห็ดถ่านพี่น้องบัดที่นี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดถ่านเด้นี่พี่น้องเห็ดถ่านใหญ่เห็ดถ่านดำ บ่คือจังข่อยไปเก็บอยู่เดินเด้ อืม อืม เห็ดถ่าน เห็นบ่พี่น้องจ๋า เก็บกองไว้ นี่เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องนี่ดอกเถาเพิ่นนี่ เพิ่นเฒ่าคัก เก็บดอกน้อยๆเพิ่นนี่ เอาเป็นหนึ่งพี่น้องหนึ่งจุแก้ว เป็นหนึ่งจุแก้ว อืมข้างหนึ่ง นี่เพิ่นออกอยู่ในป่านี่ ออกแข็งเก่งเด้งเลยนี่ คันเฮ็ดจุเฮ็ดท้องหักก็สิพี่น้องคันเป็นยางอย่ากินเด้อพี่น้องนี่อันนี้เพิ่นบ่มียางนะเพิ่นบ่ออกน้ำนมนะกินได้จ้ะนี่ เห็นบ่นี่ ดอกนี้งามงามพี่น้องนี่ นี่นะ โอ้ดอกนี่แหม บุนะ งามคักงามแน่ นี่ดอกหนึงเห็นบ่ เห็ดถ่านประเทศเยอรมันพี่น้องจ้าพุ่นนะ ดำปี้ปี้นี่พุ่นนะ อืม อืม หลายคักหลายแน่พุ่น หลายคักหลายแน่ อืม กินได้อยู่ดอก เฒ่าๆยังสีแกงมันก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง มันต้องเอาไปอันนั้น นี่ เอาไปนึ่งจ้ะนี่ ต้มน้ำร้อนลวกล่าง มันจังบ่มุน อืมคนแก่เหรอ เพราะว่า เก็บเอา ไปเลยเอาไปนึ่งพี่น้องอืม แก่กับพ่นแก่หลายปานใดดอกพอกินได้อยู่จ้ะอืม เบิดแล้วติ ออกอยู่ มุมนี่ ป้านี่ป้าเดียว หกเลยพี่น้องนี่ใบไม้กำลังสีโลน แล้วเขามาหมุนเบิ้งว่าสั่น ข้าพ่อเฮ็ดพะนะ ปฏิโทดอกนี่ไหม หมุน ที่ได้มาพอนิดหน่อยเด้เนาะอือ อืม อืม โอ้เฒ่าแล้วล่ะอือ กำลังเริ่มดำแล้วพี่น้อง อืม ลวกน้ำลวกถิ่มจักสิบห้านาทีละจังเขาจังเอาไป หนึ่งพี่น้องหนึ่งแล้วเฮ็ดแก้วส้ม อืม อืม หนึ่งเฮ็ดแก้วส้มกิน เบิดแล้ววะ หมดแล้วล่ะ แดดกำลังสิออกมันเฮ็ดอีหยังดอกนึงหุ่น มันคล้ายๆเห็ดปวกคนละเอิ้นมันได้เห็ดปวกฝรั่งพี่น้องนี่ อืมโอ้ยเฒ่าแล้วล่ะอือ ไม่ซะ อืม ดอกงามงาม นะ เห็ดกอแดงเห็ดน้ำหมากกันละพี่น้องจ้ะ อืม สองดอก หาเบิ่ง เบิดแล้วบ่ อืม อืม ดอกนี้ อืม ดอกหนึ่ง หรือยัง หลายอยู่เนาะก็ได้เก็บอยู่ แต่ว่า น้องทากเพิ่นกินก่อนโอ้ยให้เพิ่นกินซะเออ อืม หลายเติบพี่น้อง ก็แดงจ้ะ หลายเติบเห็ดกอแดง เห็ดนาแหละ ย่างเหยียบเพิ่น สองดอกก็ออกเป็นเนาะ สองดอกก็ออกเป็น ดอกที่สาม ดอกที่สี่ แกงออกหวานๆคล้ายๆเห็ดปวกบ้านเฮาเด้อพี่น้องเคยเก็บเคยกินได้จ้ะจังเก็บ <laughs> ผู้ใดบ่เคยเก็บเคยกินกะไปศึกษาเบิ่งคักๆก่อนเด้อจ้ะค่อยเก็บน้ำเมลี นี่ น้องนี่ยังกัดแล้วน้องนี่นะ อ่อนอยู่ เห็ดล่ม ตัดเอาขาออกหลายๆพี่น้องขาเพิ่นสิออกเหนียวๆแม่เนี่ย นี่ ขาเพิ่นสิออกเหนียวๆจ้ะ ขาจะออกเหนียวๆ บ่ต้องไปเสียดายเพิ่นดอกขาเพิ่นเหนียวโพดพี่น้อง เห็ดมาแลก็มี เก็บทุกเห็ดที่กินได้ ได้ทั้งเห็ดนาแหละ ดอกหนึ่ง เก็บเห็ดล่มพี่น้อง ลืมสวัสดี <laughs> เด้อเก็บเห็ดล่มกันพี่น้องจ้ะ สวัสดีอีกก่อนจ้ะ ไปปิ้งตำแก้วแซ่บ ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง สองดอก ดอกหนึ่ง เอาไปก็กินอันเหนียวพี่น้อง <laughs> ขาเพิ่นน่ะ เฮาตัดเอาแต่ดอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะนี่ มันจั่งบ่เหนียว พุ่นดอกหนึ่งล้มแล้วพุ่นอิหยังกัดล้มแล้วพุ่น อืม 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 เห็ดลมจ้ะ อืม โอ้ยอิหยังกัดแล้วเอ้อไว้ใส่ให้เจ้ากินซะ บ่แย่งเจ้าดอก อืม ดอกหนึ่ง อืม อืมดอกหนึ่ง โอ้คือลมแต่ว่ามื้อนี้ อืมดอกหนึ่ง ดอกบาน ยังก็เบิ่งนะเนี่ย กามันมี ลมวีวี อืมดอกหนึ่ง อืม มันลืมมาเติม อืม ตัดออกหลายๆเพราะมันเหนียวนะพี่น้องเว้าอีกก่อนเอาไปกินก็บ่ได้ดอกออกเหนียวๆขาเพิ่นเหนียวคัก อืม ดอกตุ้มๆ